มาเบิ่งตัวครับพี่น้องเฮาของท่านนายห้อยโอครับ นี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นเนาะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับท่าน
อันนี้เปิดไว้20ครับ
20มันสายใดครับ
เบิ้มครับ
อ๋อเบิ่มลูกเบิ่มเนาะ
ครับลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้าน ตัวนี้20ครับพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านจักปีแล้วครับ
16 17 เดือนครับ
17 เดือน
ครับ16 17 เดือนนี่แหละ
16 17 เดือนนะครับพี่น้องก็สมเหตุสมผลครับเพราะว่าใส่ไปครับทั้งใน
บัวครับ
ยังเป็นแม่นางอยู่เนาะ
แม่นางอยู่ครับว่าท่านขึ้นครับ
ก็สมเหตุสมผลครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นลูกเบิ่มนะครับผม เป็นลูกเบิ่มนะครับมันก็ต้องเข้าใจกันนะครับ อันนี้เป็นควายงามเด้อพี่น้องเพราะเป็นควายน้อยเด้อนี่ <laughs> ควายงามนะครับผมว่าเป็นควายน้อยโอ้ยลูกเบิ่มนี่ไปทั่วบ้านทั่วเมืองอีหลีครับพี่น้อง <laughs> อยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับนี่ล่ะกันเป็นสายเลือดกันควายสายเลือดมันก็ต้อง อัพราคาขึ้นเนี่ยจักหน้อยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง กะเขาอัตลักษณ์ควายไทยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง ถุงเท้ากำไลนะครับผม แต่ว่าก็ มันก็เรื่องนะครับพี่น้องเฮา ตัวนี้มันถือกินผู้บ่าวเด้นี่มันหมุนเข้ามาหาผมอยู่นี่
มานำกัน
อ๋อนะครับผม
ตัวนั้นตัวเถือกครับ
อันนี้ตัวผู้
ครับ
โอ้มันย่านผมเอาผู้สาวมันไปตัวสัน <laughs> ตั้งบันได
มันเคยอยู่นำกันเอามานำกันซื่อ
<laughs> มันย่านผมเอาผู้สาวมันตัวนี้งามครับพี่น้องเข่งดีลูกเบิ่ม เป็นควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ควายใหญ่ตัวแม่นะพี่น้องเฮาไข่ดีไข่งามครับ กะ20กะคุยกันได้คือเก่าเนาะครับกะภาษาบ้านเฮากะบ่มีหยังเกินไปก็การคุยกันครับ
ครับต่อรอง
มันก็ต้องมีการคุยกันละนะครับผม ไอ้นายห้อยโอมาได้ทางใดก่อนครับ
กันวันครับผม
อ๋อกะนวลกะนวลเนาะกะนวลอันนี้ลูกเบิ่มครับพี่น้อง อันนี้ได้ครับนี่
ไอ้ลูกตองหนึ่งครับ
ลูกตองหนึ่งตัวผู้เนาะครับ
ตองหนึ่งเป็น ครับผมสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรจักปีแล้วครับ
10 เดือนครับ
10 เดือนเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนี้ เอามาเป็นหมูมันซื่อ
โอ้เอามาเป็นหมู่ <laughs> เอาบัดห้ามมีคนเอามันก็สิบ่ให้นำกัน
ครับผม <laughs> มันอยู่ตัวเดียวมันสิหมูคอกมันบ่มีผู้เบิ่งครับ
ตัวนี้งามนะครับพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวเป็นพอพันธุ์นี่หลีครับพี่น้องเบื้องจำมัน
ตัวนี้ว่าซื้อมาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ครับ ตาเตรียมแก้มจ้ำมีครบเบิด
เราหูขาวงามงามครับขุนข้อ
ครับ
อ่องนะครับผม อ้วนนะครับผมอ้วนตันสายเพชรอุดรครับพี่น้องแต่ตัวนี้บ่ว่าครับ ออกมาเป็นหมู่กันว่าซั่น
เอามาเป็นหมู่ครับ ว่าอยู่เว้ากันป่วยอยู่35
อ๋อ35นะครับคันมีมานี่ก็นี่อยู่นะครับผม
ครับผม
35เบาๆครับพี่น้องควายผู้ ตัวนี้จักปีแล้วก็ครับ
10 เดือนครับ
10 เดือน35 สมเหตุ
3 เมษายนนี่สิครบปีนึง
ครับผม35ก็สมเหตุสมผลครับพี่น้อง ของท่านนายห้อยโอครับ แต่ว่าตัวนั้นเบิ่มครับพี่น้องลูกเบิ่มครับ ลูกเบิ่มนะครับผม
สายเพชรอุดร
ถ่ายงามครับผม ควายใหญ่ครับพี่น้อง20คุยกันนะครับผม คันต่อหลายก็เสียค่ารถเอาคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้เว้าแทนเลย เพราะว่าท่านนายห้อยอ้วยเพิ่นพาผมเว้า <laughs> เอาเบอร์ไว้นะครับ
084
084
602
602
7833
7833ครับผมนายห้อยโอกระนวลครับ เอาเฮ้ โอ้บักนี่งามเว้ยบัก รูปหล่อนี่แหมฮะเขาเอาผู้สาวไปเฮ็ดจั่งใดล่ะ
งอแล้วมันน่ะ
หงอน่ะให้นำเลยแหล้ว อ๋อตัวผู้กับตัวเมีย
45,000คู่หนึ่งอยากได้
อ๋อคู่นี่45ครับอันนี้ตัวเมียเนาะพ่อ
แม่ตัวนี้
คันเอาตัวเดียวเท่าไหร่ครับ
22,500
20,000 25,000
22,500
22,500ครับตัวเมียเด้อพี่น้อง
ตัวเพิ่นก็คือกันล่ะแต่คุยกันได้อยู่ดอกราคาห้อง
ครับผม ครับผมอันนี้ตัวแม่ครับแม่น้อยครับพี่น้องเบาๆครับ
ได้อยู่ดอก
นี่ล่ะผู้อยากเอาไปเริ่มไปหยังกับเบาๆนี่แม่น้อยครับพี่น้อง22,500พ่อเหรียญครับพี่น้อง เบาๆเบาๆครับ
ยาวดี
ครับ
โครงสร้าง
โครงสร้างงามๆครับพี่น้องนี่ล่ะผู้ใดหาควายน้อยหาควายไปเริ่มแนะนำเลยครับผม22,500ครับ
อนาคตไกล
เบาๆครับ
กล้วย ยาว ยาวหน้าตาดีเด้
นี่ครับผมหน้าตาดีงามครับพี่น้อง
ใบหูก็งาม
ควายไทยบ้านเด้อ สายไทยบ้านครับ
สายไทบ้านแต่ว่าสอดอยู่ดอก
แม่นครับสอดครับ
มันหูมันใหญ่
แม่นครับสอดมันส่งสีสูงขึ้นอยู่พ่อ
สอด ใหญ่อยู่กล้วยน้อยตัวนี้ใหญ่ใหญ่ยาว
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับถุงเท้ากำไลมาครับพี่น้อง บักตัวผู้นี่ก็เท่าไหร่พ่อคันตัวเดียว
กำไรนี่บ่ต้องห่วง ราคาเดียวกันละ
22,500ครับพี่น้อง เอา
แต่คุยกันได้อยู่ดอก
คุยกันได้ครับพ่อเตี้ยนะครับลงให้ดูแล้วล่ะครับ
อยู่กันรถก็ได้
โอ้เบิ่งแม่น้อยอีกแม่หนึ่งครับพี่น้องเฮา ตัวนี้กำไลมาเลยครับผม กำไลนะครับผมถุงเท้ากำไลตาลูกสายใดพ่อ
มันพอทับทุกบ้านก็เขาเจ้ามีพอทับหาทับ
พอหาทับ หมายถึงเพิ่นอยู่ไอ้อยู่กลมอยู่หยังสิบ่ครับหรือจังได
เขาเจ้าเลี้ยงควายพอทับไปเลย
อ๋อเลี้ยงควายพอทับของฟาร์มเขาเจ้าบ่
ครับโทษครับโทษไว้เขามาทับให้ปั๊บ
อ๋อโทรบอกเขาว่าครับให้แต่ว่าก็ บ่ฮู้ว่าเป็นลูกสายใดเนาะ ครับผมแต่ว่าท้ายงามครับพี่น้องควายแม่เด้อนี่ ควายแม่ครับพี่น้องอันนี้ของพ่อบ่ครับนี่
บ่ครับ
อ๋อครับผม เท่าไหร่พ่อตัวนี้
45,000
45ครับพี่น้อง จักปีแล้วครับ
บ่ทันตกน้อง
พ่อท่านได้ตกน้องก็คือ
ประมาณ 10 เดือน
ประมาณ10 เดือนเนาะ
ครับ
10 เดือนนะครับพี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งกัน พี่หลาเอ้ย โอ้ คุณอยู่เด้พี่น้องเฮาแต่ว่ามันเตือนผมที่บัว โอ้เขามาคืองามแท้พ่อ เขาไปจังซี่นี่ ถือว่าหายากครับพี่น้อง ถือว่าหายากครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับผมตัวนี้กำไรมากครับพี่น้อง ตัวนี้กำไรมากครับ45เนาะพ่อใดครับ พ่อมาได้ทางไหน
ถ้ามันแท้
บ้านเฮียดพ่ออีหยังครับ
ตัวลำเพื่อ
พ่อลำเพื่อยเป็นนายห้อยสายไม้ของช่องผมด้วยครับพี่น้อง เอาเบอร์ไว้ให้จักหน้อยนะพ่อ
061
061
1432
1432
561
561นะครับพ่อนายห้อยลำเพื่อยครับพี่น้อง เอามาตัวเดียวดิพ่อ
มาตัวเดียว
โอ้นะครับผมตัวนี้45ครับพี่น้องเฮาพ่อเอาไปเริ่มต้นอยู่เด้ นะครับผมก็ตามสโลแกนผมแหละพี่น้องเฮาผมก็หาเบิ่งได้ควายหน่อยแหละครับเพราะว่า อยากให้แฟนเพจผมได้เริ่มต้นได้เอาไปเริ่มกันง่ายๆสำหรับผู้ทุนหน่อยสำหรับผู้ บ่ค่อยมีทุนนะครับผมถ้าได้เอาไปเริ่มต้นเบาๆนี่เฮาก็ สนับสนุนกันครับพี่น้อง งามเลยนะครับตัวนี้เคี่ยงดีขนาดครับ โอ้ยหน้าแม่ งาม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 ครับพี่น้อง พอในห้อยลำเพื่อยบันแหดนะครับพี่น้องเฮาสายไม้ของช่องผมครับ <laughs> เอาพ่อกันจักน้อยห้ามีคนโทรหาก็ดีใจน้ำครับ
ครับ
มาเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้อง มาในทางใดเนาะพ่อนี่คู่นี่
อยู่นี่ล่ะครับอยู่ใกล้ๆตลาดนัดนี่ล่ะ
ใกล้ๆอยู่บ้านเฮาบ้านทมเฮานี่เนาะ
ครับ
อ๋อ บ้านทมเฮาลูกก็อยู่บ้านม่วงเด้อ
เอ้
ครับผมบ่ไกลบ่ไกลเด้อพ่อ
บ่กล้วยนี่อยู่เราบนท้องนี่
อ๋อพ่ออยู่เราพ้นท้องแถวดอนสร้างนี่เนาะครับพ่อ
แม่นแม่น
แถวไอ้แก้งน้ำต้อนนี่
แม่นแม่น
ครับผมเท่าใดพ่อคู่นี่
ตัวนี้ว่า70
70ก็คือถือตัวละ35คันเอาตัวเดียวก็ มีแยกบ่พ่อคันเอาตัวเดียวว่ามันสูงซ้ำกันไหม
แยกครับแยกแยก
แต่ว่าราคาเท่ากันเนาะ35เนาะ
ครับผมครับ
ห่วยเอาไปเป็นคู่รถครับพี่น้อง นะครับผมนี่70กะ จักปีแล้วพ่อ
ตัวนี้2 ปีกว่า ตัวนี้ก็เกือบต้นสองแล้วล่ะ
ตัวนี้เกือบ2
ครับปีกว่าตัวนี้2 ปีกว่า
มีใส่น่องไปพ่อ
บ่ครับบ่ทันได้ทับอยู่ครับขึ้นอยู่บ่ทันได้ทับ
ยังเป็นแม่นางอยู่เนาะ อ๋อบ่ทันได้ทับนะครับพี่น้องเฮาก็เป็นควาย2 ปี ถือว่าเป็นควายกลางเนาะพ่อควายกลางนะครับพี่น้องเพราะว่า2
แม่น
ปีแล้วมัน สิสูงอยู่ประมาณ130นะครับ130บวกถือเป็นไทยกลางเด้อพี่น้องคัน2 ปีเราได้140นี่จังสิถือเป็นไทยใหญ่ครับ
อืม
แต่ว่าคัน130บวกนี่ถือเป็นเบือนนะครับผม เพราะว่าควายเฮาก็ต้องเบิ่ง3 ปีมันสิสูงเต็มที่นี่คือ3 ปีครับคัน3 ปีเราได้140ขึ้นนั่นถือเป็นควายไทยใหญ่ครับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าน่าเอาไปเริ่มอยู่เด้เพราะตัวละบ่ถึง40นะครับพี่น้องเป็นควายแม่เด้พี่น้อง35ครับคันเอาตัวเดียวนี่ถือว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับ ต้องคุณอยู่เด้พี่น้องเฮา คุณนะครับผมพี่น้องงามนะครับพี่น้องเอาแม่จังสี่แหละครับพี่น้องไปเล่น เอาแม่ใหญ่หลายมันแพงหลายเฮาก็บ่มีเงินนะครับพี่น้องสำหรับผู้ทุนหน่อยเด้อ งามๆเลยนะครับผม35นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ตัวไหนสามมา
นี่เราครับว่า นี่เราครับ
32บ่ขายดิ
กะ เอาแต่สิมีความสามารถคุยครับ
32เอาบ่ขาย
ก็น่าจะคุยกันได้ครับพี่น้องเฮากะ เพิ่นก็เปิดไว้ให้กันก็เพื่อคุยกันล่ะครับพี่น้องส่วน เพิ่นสิได้กันจังใดก็อันนั้นผมก็บ่ได้เจาะลึกนะครับแต่ว่าคันพี่น้องอยากได้ก็ เว้ากับเจ้าของควายเอาครับผมก็นำเสนอสืบราคาให้เบิ่งซื่อๆสำหรับผู้อยากเริ่มเด้อพี่น้อง โอ้แม่สองแม่นี่ถือว่างามเลยครับ แม่ละ35น่าเล่นมากๆครับ งามๆเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นควายเบือนแล้วนะครับเป็นควายเบือนใหญ่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปเดี๋ยวจักน้อยก็ทับได้แล้วนะครับผม เคียงดีนะครับผมพี่น้องถุงเท้าเหี่ยวกำไรมากนะครับผม พ่อใดครับ
เพราะวันครับ
พ่อวันพ่อมีเบอร์บ่
มีครับ
เอาพ่อใส่เบอร์ให้ลูกจักหน่อยนะ
087
087
864
864
8760
8760
ครับผม
พ่อวันเนาะบ้านเราพ้นท้องเนาะพ่อ
เราบนห้อง
ครับผมเอา
ครับ
เป็นนายห้อยสายไหมของช่องผมครับพี่น้องมือนี้ผมแนะนำเลยนะครับผมคู่นี่ น่าเล่นมากๆครับควายแม่ครับพี่น้อง เบาๆเลย บ่หนักครับพี่น้อง35นี่คู่นี่70นี่ถือว่า70คุยกันได้อยู่เนาะพ่อ
ได้ครับ
ได้นะครับผม หรือว่าแม่หนึ่ง35นี่ก็พ่อคุยอยู่เนาะ
พอคุยครับ
ครับผมพ่อคุยครับพี่น้องเบาๆเลยครับ ผมกะลงเพื่อพี่เพื่อน้องเกษตรกรเฮานะครับพี่น้องสำหรับผู้อยากเลี้ยงผู้อยากเอาไปเริ่มก็ คืออยากให
ก็ต้องมาเบิ่งต้ลาดยากเบิ่งซื้อรอด
ได้กันทุกฝ่ายนะครับพี่น้องให้ได้กันทุกฝ่ายครับเพราะว่าผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ อยากได้คือกันผู้เฮาอยากเอาไปเลี้ยงเฮาก็อยากได้เพราะนั้นมันบ่มีหยังทอการคุยกันครับ เพราะพี่น้องเฮาเลี้ยงควายมื้อนึงมันจำเป็นมันก็ต้องปล่อยนะครับผมเฮาที่ผู้อยากจะเอาไปเลี้ยงคือกันนะครับเลี้ยงไปมื้อนึงเฮา ก็ต้องมี จุดประสงค์มีความหวังคือกันนะครับพี่น้องเพราะนั้นเฮาก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายครับ คู่นี้งามเลยพี่น้องควายแม่เด้อ ของพ่อวันเนาะพ่อวันบ้านเราพ้นทองครับผม
ครับผม
เอาฝากไว้ครับพี่น้องโอ้ได้มูลามาใหม่ครับของท่านนายห้อยมงคลครับ
แม่นางน้อย
มูลาแม่น้อยนะครับผม ประสูงประมาณ130 120ขึ้นหา130ครับ เท่าใดพ่อ
43ครับ
43นะครับผมตัวแม่เนาะ มูล่าครับพี่น้องแต่ว่าส่งเตือนเนี่ยเตือนกินผู้เบา แสดงว่ามันบ่เคยมาจักเที่ยมันเลยเตือน
ครับ
<laughs> มันเตือนนะครับพี่น้อง ของพ่อมงคลครับพี่น้อง ตัวนั้นก็เบื้องแล้วครับพี่น้องนั่นตัวนั้น เอาตัวนี้ล่ะมื้อนี้ว่าแฟนเดียดถามมาว่าบ่มีมูล่าบ่มีควายนอกติว่าซั่นเอาให้เบิ่งครับ โอ้ มีคนว่านำไปหรอวะ
ก็มีผู้ถามอยู่ครับ
มีคนถามอยู่เนาะ โอ้ยมูล่านี่เป็นควายอินเดียนะพี่น้องเฮา มูล่าจับฟาราบัตเป็นควายอินเดียเด้อที่ว่าผมเคยลงว่าเป็นควายนิโกนั่นคือผมเข้าใจผิดครับ แต่ว่าพอผมได้สืบค้นข้อมูลแล้วคือมันเป็นควายอินเดียนะพี่น้อง ควายอินเดียมูล่านี่มันเป็นควาย พันธุ์มาจากอินเดียแล้วก็ควายจับนี่มันเป็นควายป่าครับ ควายป่าซุ่มสู่กับสิงโตละนะครับผมคือจับฟาราบัต อันนี้47ก็คือเก่าเนาะพอคุยได้คือเก่าเนาะ
ครับผม
พอมันก็มีอย่างนะครับผมพี่น้องควายจับควายมูล่าเฮาก็เบิ่งสีเบิ่ง ลักษณะท่าทางมันนั่นล่ะเพราะว่ามันสิต่างจากควายบ้านเฮานะ ของพ่อของท่านนายฮ้อยมงคลครับมื้อนี้ก็โอ้ยพ่อกันเป็นขวัญใจกันแล้วนะครับผม ไปทุกนัดพ่อทุกนัดครับ
เอื้อนกล้อง
เตือนกล้อง <laughs> ถือกินผู้เบา <laughs> สูงประมาณ120 123ไปหา30ครับพี่น้อง
ประมาณ130นี่ล่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
เพราะว่ามันก็ อย่างไรว่ามันจักปีหูว่าพ่อ
เพื่อก็อีก ก็สิ2 ปีแล้วครับ
ประมาณ2 ปีมีหยังในท้องบ่นั่น
บ่ครับบ่
บ่ทันได้ใส่เนาะ
บ่
ก็ควายมูล่าเฮาก็เบิ่งมันก็บ่ได้มีลักษณะที่หยังกระดอกกระเดียนะพี่น้องก็คือมันเป็นควายสีดำแล้วก็
กล้วย 2 ปีนะครับเพราะว่า
เขามันหน้ามันก็
ได้แขวคู่หนึงแล้ว
สิต่างจากควายไทยนะครับพี่น้องสำหรับผู้มั
แขวหลุดแล้ว
ก เล่นควายนอกนะครับผมเอามูล่าตัวนี้47ก็มาคุยกันเด้อพี่น้อง
เอาไปใส่กล้วยไทยเลยครับ
ครับผมเอาไปใส่พอไทยก็ออกมามันก็สิเป็นควายผสมงามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไทยให้จักหน่อย นะครับผมนี่ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม47คุยกันได้ครับพี่น้อง ของท่านนายฮ้อยมงคลคือเก่าแหละครับผมมีเบอร์อยู่แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวฝากไว้ให้ครับ
ครับผม ครับผม
ป้านเขาเมีย
เออ
<laughs> อันนี้ตัวผู้เด้อพี่น้อง
ดู
เขาได้มาตู้ได้มักแท้พ่อ
แม่นอยู่ตู้จังซี่ล่ะ
โอ้จักปีแล้วครับ
ตัวคิดว่าแม่น3 ปีเขานะ3 ปีเนาะ
3 ปีเป็นควายกลางเนาะพ่อ ควายไทยกลางเขาตู้นะครับพี่น้องก็คือควายเขาตู้นี่ควายเขาตู้เขาเล่เนี่ยมันบ่เป็นหยังครับพ่อควายเขาตู้เขาเล่เนี่ยมันสิเป็นควายอยู่ระดับควายไทยกลางเด้อพี่น้องควายไทยน้อยไปหาไทยกลางมันสิเป็นควายเขาตู้เขาเล่จังซี่ล่ะคันควายไทยใหญ่นี่บ่มีครับเขาตู้เขาเล่
เอาเข้าไป แม่น แม่น
นะครับผม
พญาควายเด้นี่เขาเอิ้นพญาควาย
พญาควายเห็นบ่พ่อ
บ้านเฮาเอิ้นพญาควายแต่เก่า
ครับผม พ่อว่าเท่าไหร่พ่อ
มาไว้35,000
35ครับพี่น้องก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่ามันก็อายุ3
ไว้ตู้
ปีนะครับผม
แม่นอยู่3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วมันเป็นควายตัวหู้ซ้ำเด้พ่อ
หูได้นี่
โอ้หู้นะครับผม
นี่ว่า หูหลายอยู่
หู้แล้วก็นี่ครับจับบ่เตือนเลยนะครับพี่น้อง
บ่ตื่น
ว้าเขาตัวเดียวพ่อผมเบิ่งหน้ามันก่อน
นี่เรา เอา
นี่ครับพี่น้อง เขาตัวรวบล้อว่าคือไผเลยเด้พี่น้อง
รอให้ดีไว้ตัวนี้
ล้อว่าคือไผเลยนะครับแล้วก็เป็น โอ้เป็นตาเอาไปอนุรักษ์อยู่เด้พี่น้องสำหรับผู้ฮักควายนะครับ
เคียงดีอยู่ หักไว้ตู้เนาะ
เอาไปอนุรักษ์ไว้เอาไปเป็นสีคอกไปเป็น คือเขาเอาไปอยู่ในคอกในฟาร์มเขาแล้วให้คนเขาไปศึกษาดูงานได้เลยเด้เพราะ
แม่นอยู่
คือมันเป็นการอนุรักษ์นะครับผมเป็นการอนุรักษ์ควายไทยพื้นบ้านนะครับมันก็มีหมดนะครับพี่น้องเขาเล่เขาล่าเขาตู้เขา ง้อเขาโค้ง มันมีให้เบื้องหลากหลายครับพี่น้องลังแม่นี่เขาโค้งลงดินบนพ่อ อันนี้เขาตู้35เนาะพ่อ
ตั้งเปิดไฟ35
คุยกันได้บ่ครับ
คุยกันได้ครับ
35 คุยกันได้เนาะพ่อพ่อมาในทางใดครับ
มาจากคำสูง
ซ้ำสวงพ่อมีเบอร์บ่
นี่อยู่ครับ
เอาลงให้ลูกนะ
อัน094
094
825
825
8 83
83
63
63พ่อยังครับ
พิทูล
พ่อวิทูลคือพ่อพิทูล
พิทูลเวียงสอน
พ่อพิทูลเมืองสอนจากซ้ำสวงครับพี่น้องพ่อเอาควายมาจากตัว
ครับ เอามา2 ตัว
ใส่อีกตัวหนึ่ง
อยู่ทั้งรถ
โอ้ไปแล้ว
ไปแล้วมันไม่ได้ขาย
อ๋อครับผมครับเอาควายตู้ครับพี่น้องเฮาปิดท้ายรายการครับ งามๆเลยนะครับผมควายอนุรักษ์ครับพี่น้อง
ควายอนุรักษ์
ควายสายอนุรักษ์ครับเบาๆครับ35งามๆเลย โอ้ เห็นเรายังหัก เห็นเรายังหลงรักนะพี่น้อง
เนี่ย
<laughs> อ่ะออกละ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ ครับ ครับก็จบลงไปสมมาภาควรครับพี่น้องเฮาเบิ่งกันมื้อนี้เต็มอิ่ม2คลิป2ตอนคือเก่าครับผม ก็สมมาภาควรนำระยะเวลาครับการนำเสนอคลิปนะครับพี่น้องเฮาบ่ยาวบ่สั้น จนเกินไปครับพี่น้องให้เบิ่งกันเต็มอิ่มแบบ จุใจนะครับผมก็ มีทั้งนายฮ้อยสายเก่านะครับบ่ว่าจะเป็นท่านนายฮ้อยอ้วยน้ำพอง นายฮ้อยมงคลสายบันข้อนะครับหรือว่านายฮ้อยเตี้ยชุ่มแพนะครับผมก็ ยังอยู่นำกันคือเก่าแล้วก็มื้อนี้ก็มีนายฮ้อยสายใหม่นะครับผมบ่ว่าจะเป็นท่านนายฮ้อยสัน นายฮ้อย หลายๆนายฮ้อยนะครับที่เขามาใหม่มื้อนี้ก็มีควายงามๆควายน้อยราคาเบาๆราคาพอดีพอดีให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันได้พิจารณากันคือเก่านะครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งกันเต็มอิ่มไปนะครับ ก็เชื่อว่าคงจะถูกใจพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆคนบ่หลายก็น้อยครับพี่น้อง ก็ตามสเต็ปครับพี่น้องผมก็ยังหารอหาเบิ่งควายน้อยควายงามๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่าครับหลังจากจบคลิปอยู่ตลาดนัดเต้าตลาดนัดเหล่านางามมื้อนี้แล้วก็ เฮาก็เดินทางต่อคือเก่าครับพี่น้องว่างเว้นจากภาระหน้าที่การงานก็ เดินทางหาเรื่องเล่าวดีๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งก็ฝากพี่น้องไว้นะครับบ่ว่าจะเป็นเพจคนค้นชีวิตทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งของผมก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตนะครับเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชีพเรื่องเล่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เบิ่งคนเก่งๆชีวิตเก่งๆนะครับผมก็ยังนำเสนอเรื่องเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่านะครับกับเพจ ดั้งเดิมของผมก็คือเพจก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิต อย่าถิ่มอย่าปากันครับพี่น้องเบิ่งกันไปทั้งสองเพจสองช่อง สนุกสนานม่วนซื่นกันไปครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาไว้ซ้ำนี้นะครับผมกับตลาดนัดบ้านเหล่านางามตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองขอนแก่นครับ เปิดทุกวันจันทร์ครับมื้อนี้วันที่15กุมภาพันธ์2564ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีความสุข มีความสดชื่นม่วนซื่นในทุกๆมื้อนะครับโดยเทศกาล ช่วงนี้เทศกาลแห่งความรักนะครับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา พบเจอแต่ความสุขความเจริญพบเจอแต่ความรักไปทางใดมาทางไทยก็ให้มีแต่คนรักคนหอมนะครับพี่น้องเฮาอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อยู่เป็นแฟนเพจของผมจังซี่ไปตลอดไปครับพี่น้องผมก็สินำเสนอเรื่องเล่าดีๆให้พ่อให้แม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเฮาจังเดินทางต่อหาเรื่องเล่าดีๆให้เบิ่งกันไหมครับสำหรับมื้อนี้ก็ กราบสวัสดีครับ